Morning เพื่อนไปเลยวันนี้ข้างนอกก็ยังหนาวอยู่นะวันนี้จะไป ออกกำลังกายด้วยอุปกรณ์ที่สู้ๆเพื่อนที่หาง่ายๆจากในบ้านไปต่อค่ะ อย่ายอมนะคะอย่ายอมแพ้ไปเลย หนึ่งอุปกรณ์วิวีก็จะ <laughs> มีหมอนสามเหลี่ยมรู้จัก หมอนนี่เอามาจากบ้านเรานะ <laughs> หมอนสามเหลี่ยม นะคะ ก็วางไว้นะคะมีสองอันอันหนึ่งไว้ข้าง หน้าอย่างเงี้ยอันหนึ่งก็ไว้ข้างหลังค่ะวีวีจะทำอุปกรณ์ง่ายๆในบ้านนะคะเพื่อนนะคะ หนึ่งก็ ตั้งให้ห่างกันหัวขานะคะเราจะมา วันนี้มีคนบอกว่าเอ้าวีวี แขนขา รีดแขนรีดขารีดหลังพร้อมกันไปเลยนะคะโดยอุปกรณ์ง่ายๆในบ้านนะคะเพื่อน บางคนมีนำเสนอไปแล้วบางคนมีขวดน้ำ ฝาผนังหรือว่าโซฟาทำได้หมดไปเลยวินนี้วีวี จะอุปกรณ์ ง่ายๆสองอัน เก้าอี้สองตัวก็ได้ไปเลยค่ะ เพราะว่าเราอยากได้ แขนขาหลังนะคะไปเลยเพื่อน อันหนึ่งวางด้านหน้าเหยียดไปเลยค่ะเหยียดวาง หลังนะคะแล้วก็เกร็งเอาไว้เพื่อนเกร็งเอาไว้ นับ1 ถึง 10ทำอย่างนี้เปลี่ยนสัก 2-3 ครั้ง ท่านจะได้แขนขาหลัง ดูสิ เกร็งเอาไว้ปวดขาไม่เป็นไรเกร็งเอาไว้ค่ะ วางลงด้านหลัง ค่ะแล้วก็มาเปลี่ยนซ้ายขวาซ้ายเปลี่ยนกันค่ะเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยน นะคะอันนี้เกร็ง เกร็งกรี ก้มหัวลงจะได้แขนขา หลัง ไปทำดูนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนกันสลับกันไปมาอย่างนี้นะคะด้วยอุปกรณ์ ง่ายๆเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วก็ยิ่งต้องดูแลสุขภาพเรานะคะเพื่อนเพราะว่า ยุคนี้ต้องประหยัดเพราะว่าถ้าเราสุขภาพดีหุ่น firm หุ่นดี เนี่ยกางเกง <laughs> ที่ใส่กางเกงยีนขาสั้น10 กว่าปีไม่ใช่13หรือ15ปีไม่แน่ใจนะคะแต่มาอยู่สวิส19 ปี20 ปีนี้แล้ว เกงยีนก็เลยเอามา ทดสอบว่าถ้าเรา <laughs> ทดสอบว่ากางเกงยีน ใส่ได้ไหมนะคะ ถ้า สุขภาพดีหุ่นดีหุ่นสวยเราก็ไม่ต้องไปซื้อกางเกงเสื้อผ้าใหม่ค่ะแล้วก็ใช้ เดิมๆได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่ารีดแขน ทุกส่วนไม่เอาไขมันไว้นะคะอยากแขนสวย ขาสวยนะคะไปกับวิวีนะคะทำ วิวีจะมีคลิปอาหารคลิปบางทีถ้าอากาศดีก็จะออกไปวิ่งข้างนอกค่ะ สาระดีๆ การทำกับข้าวแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ แค่นี้ก็สุขภาพดีมีความสุขนะเพื่อน ส่งหัวใจไปให้เพื่อนเอาไปทำดูนะจ๊ะ ถ้า สุขภาพดีเราอะไรอะไรก็ดีหมดใช่ไหมคะ รีดออกไปเลยเหรอรีด เอาไปทำดูที่วิวีทำ รีดแขนรีดขาด้วยอุปกรณ์ในบ้าน <laughs> เอาไปทำเก่งดูสินี่ เป็นตัว Y ตัว V ตัว Z นะคะเพื่อนไปทำดู อยากหุ่นดีหุ่นสวยรีดเอาออกทุกส่วนนะคะ กางเกง ที่ใส่นี่เอากางเกงขาสั้นสมัย 10-20 ปีมาใส่ให้เพื่อนดู นะคะ เอาไปทำตามวีวีนะคะติดตามในตอนต่อไปนะคะ love love เพื่อนทำดู นะคะ กดไลค์กดแชร์คนนั้นก็จะหุ่นดีรีดไขมันออกเหมือนวีวีบ๊ายบาย